2-2 แล้ว ชอบจริงๆเลยแบบตะลุมบอลกันอ่ะแบบ
ที
2-2 2-2 พร้อมหรือยังกติกาต้องแจ้งก่อนเป็นกติกาสากลฟรีสไตล์แล้วนะครับผม ปล่อยฟรีเลย
ไม่กี่นาที โอ้
ไม่มีใครว่าคุณนะครับผมแค่อยู่ในกติกาสากลก็พอ ผมให้โอกาสคุณอย่างเต็มที่เอา ครับไม่ต้นทีมเตาปูนเข้ามันเลย 2-2โอ้ย สาวๆอย่างนี้
บิ้วหน่อยบิ้วหน่อยบิ้วหน่อย
เฮ้ยไอ้นี่ยังมีซิกแพคสาวๆผมมีดีกว่านี้อีกเดี๋ยวรอทีมผมก่อนเอายืนก่อน จัดไป
แม่ก่อนพี่ใหญ่
อ้าว ตอนนี้จะเป็นมวย2-2คู่แรก นะครับเดี๋ยวมาตรงนี้ก่อนมาเชิญนี้ก่อนนะครับวันนี้นะครับเราอยู่กับ Mr. Fight on Tour นะครับ by ซัมซาร่านะครับที่จังหวัดกาญจนบุรีขอบคุณสถานที่นะครับตลาดค่ายเฉลยศึกและร้านโคโค่ริเวอร์แควร์นะครับ วันนี้ทีมซ้ายมือนะครับทีมชื่ออะไรครับ ต้นเตาปูน ท็อปเตาปูนขอเสียงหน่อยเด็กเตาปูน ทางด้านขวามือครับ มาครับมาจากไหนครับ ลินทิน งงนะครับ มาจากไหน พนมทวนลูกผสมนะแต่ว่าเด็กกาญจนบุรีด้วยกันวันนี้เราจะชกในกติกามวยสากลนะครับ2-2เตรียมนะครับ คุณไปอยู่นะครับเข้ามุมก่อนเข้ามุมก่อน
เอาละผมจะเสริมให้นิดนึงผมขอเสริมให้นิดนึงจะให้บอกเตือนสติก่อนนะกติกาสากลแต่แผนพวกคุณได้เต็มที่นะลุมได้แต่ไม่ซ้ำนะคิดกันเลยเอาละ2-2เริ่ม
นักมวยต่อยกันเหรอ อันนี้เป็นมวยใช่ไหม
ตองขยับไปตอง
นาทีสุดท้ายสุดท้ายแล้ว
เดียวเดียว
ช่วย
ห้า สี่
มาขอโทษขอโพยกันเลย มาด้วยมาด้วยขอโทษขอโพยกันมา โอเคโอเค มาถ่ายรูปด้วยกันนะถ่ายรูปด้วยกันนะ ถ่ายรูปด้วยกันหน่อยมามา มาถ่ายรูปด้วยกันหน่อยน้องน้อง ไอ้นุ่มไอ้นุ่มถ่ายรูปหน่อยรูปหน่อย เอาขอโทษขอโพยกัน ถ่ายรูปด้วยกันหน่อยมา เอาทางนี้ครับมองนี้เลยมา
ขอถ่ายด้วยครับคน เฮ้ยตากล้องไลฟ์สด
เฮ้ยไลฟ์สดมาได้ไงเนี่ยเฮีย
ขอถ่ายด้วยไง
ไปอยู่นู่นไปอยู่นู่น
เอาเหรอไม่เกี่ยวเหรอ
โอเคขอโทษขอโพยกันนะครับ
ทางนี้ขอร่วม
เสื้อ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 ครับเสื้อเสื้อ